สวัสดีครับผมแป๊ะ krisada พันธุ์ไม้ป่านะครับ วันนี้จะพาสำรวจป่านะครับ ดูเม็ดไม้นะครับ ว่าจะเจอเม็ดไม้อะไรบ้างนะครับให้ได้ทำการเก็บนะครับรอติดตามกันนะครับ วันนี้เราก็แวะมาดูนะครับ ยางนาที่เราเคยเก็บนะครับทุกปีทุกปีนะครับมัน ปีนี้ว่าจะติดลูกไหมนะครับ ไม่ค่อยติดนะครับ ลูกก็จะมีน้อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ กับตะเคียนนะครับ ต้นที่เราเคยเก็บนะครับ เนี่ย มันก็จะมีลูกนะครับที่ร่วงลงมาบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกที่ยังไม่แก่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะลองผ่าดู มีแป้งอยู่นะครับ แล้วลูกแก่แล้วนะครับ แต่โดนลมพายุนะครับพัดร่วงลงมานะครับ นะครับ เห็นไหมครับขาวๆ โฟกัสนี่ ได้อยู่ครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ถ้ามาเก็บมันก็ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อย บางตัวก็ยังไม่แก่นะครับ มันจะเป็นวุ้นอย่างเงี้ยดำๆนะครับเพาะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าลูกประมาณนี้นะครับ มันมีแป้งอยู่บ้างนะครับ แต่ ตัวเสียมันเยอะนะครับ แป้งไม่ค่อยมีนะครับ มันก็จะเพาะไม่ขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นเม็ดที่ ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ พอโดนลมพายุมันก็เลยร่วงนะครับ ตอนนี้แป้งก็เยอะอยู่ ถ้าเอาไปเพาะก็ อัตราการงอกก็มีอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พามาดูอีกแหล่งนะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งใหญ่เลยนะครับ สำหรับเม็ดยางนานะครับ ปีนี้ ลูกก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เม็ดที่ร่วงมาก็จะเป็นเม็ดพวกนี้นะครับ ที่โดนแมลงกิน แมลงเจาะ นะครับ เกลื่อนเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เม็ดที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เม็ดที่โดนแมลงเจาะนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาก่อน อายุไขนะครับ